เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรง
Majesty the King, accompanied by members of the royal family,
พยาบาลศิริราชพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
is leaving the ground floor of Siriraj Hospital.
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
Long live His Majesty the King.
วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา
Loud echoing throughout the area here.
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเพื่อประทับ
Niece motorcade.
รถยนต์พระที่นั่งไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตในการเสด็จออกมหาสมาคมทรงรับการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา
People in the area. Royal vehicle with the yellow flag
ห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
and the red Garuda in the center of the flag
ห้า โดยตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านจาก โรงพยาบาลศิริราชไปจนถึงพระที่นั่งอนัน
signify His Majesty the King's
ตสมาคมมีประสบนิกรที่ต่างพร้อมใจการสวมเสื้อสีเหลือง
royal vehicle. Raja His ขันติ or endurance.
มารอเฝ้าทูลละอองธุลี พระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก
His Majesty the King has always devoted himself anything
ซึ่งต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดทั้งเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านด้วยความปลื้มปิติ
the Rajadamnern making a turn
และเมื่อเสด็จออกณสีห บัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคม
into Ananta is now
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรง
cheering
เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ
entered the throne hall. Crowd raised
แล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนพระบรมวงศานุวงศ์
In the floral tribute, and that we shall be honest and
ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการ
ชาชนชาวไทย ยั่งยืนไปตลอดกาล ขออานุภาพแห่งคุณพระ
This auspicious occasion
ทหารพลเรือนและราษฎรทุกหมู่เหล่า
ของสมเด็จพระมหากษัตริย์ตลอดกาลนาน
ประธานรัฐสภาเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูป เทียนแพแล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนสมาชิกรัฐสภา
of His Majesty. ปกเกล้าปกกระหม่อม และสำนึก ในพระมหา
อองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ประธานศาลฎีกาเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล
อองธุลีพระบาท ทรงเป็นพระประมุขของประเทศจากการสนองพระเดชพระคุณ
แทนข้าราชการตุลาการ
ภายใต้เบื้องพระยุคล
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกราบบังคมทูลพระกรุณาและกล่าวนำทหารรักษาพระองค์ถวายสัตย์ปฏิญาณจบกองทหารเกียรติยศสามเหล่าทัพถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกธนศักดิ์
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอบใจ
ความปรารถนาดี และความ พร้อมเพรียงกัน ของทุกท่าน อย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้า ปลื้มใจ มีกำลังใจมากมากขึ้น ด้วยความ เชื่อเสมอว่า ความเมตตา ปรารถนาดีของท่าน ต่อ กัน นี้เป็นปัจจัย อย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทย เรา ยังมี คุณธรรม อันนี้ ข้อนี้จำอยู่ในจิตใจ ก็จะมี ความ หวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย และดำรง มั่นคง ต่อไป ได้ตลอด รอดฝั่ง อย่างแน่นอน